สวัสดีค่ะ พบกับคำภูเงินฟาร์ม Channel EP นี้นะคะ เราจะมาทดสอบวิธีการสำหรับฟาร์มไหนนะคะ ที่ไม่มีพ่อพันธุ์นะ ไม่มีพ่อล่อเอาไว้ให้แม่พันธุ์นะคะสำหรับให้ตัวเมียแสดงอาการสัดนะคะ เนี่ยแม่พันธุ์ตัวนี้หย่านมเมื่อวันที่ 4 นะคะ วันนี้วันที่ 9 มันแสดงสัดมา 3 วันแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนหลังมันนะ กำลังนั่งหลังมันทดสอบว่ามันนิ่งหรือเปล่านะคะ มันไม่นิ่งนะคะ มันขยับไปมานะคะ เนี่ยขยับไปมา ไม่ยอมนิ่ง ไม่ยอมให้ผสมนะคะ เนี่ยเรามีวิธีการนะคะ ถ้าฟาร์มไหนไม่มีพ่อพันธุ์นะ นี่ค่ะ ชุบเราใช้สเปรย์บอเมดนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ เป็นสเปรย์บอเมดไม่มีภาษาไทยนะ <laughs> เนี่ยค่ะ เราอยู่บนหลังมันนะตอนนี้ เนี่ยค่ะมันนิ่งแล้วนะคะ พอฉีดสเปรย์ไปปุ๊บนิ่งเลย สเปรย์นะคะจะเป็นกลิ่นหมูตัวผู้นะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้เราไม่ได้เอาพ่อพันธุ์ออกมาล่อนะคะ 3 อาทิตย์แล้วนะ เพราะว่าในฟาร์มเราหมูมันท้องหมดเลย ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะเอาพ่อพันธุ์ออกมาล่อนะคะ ตัวนี้มันหย่านมลงมา หย่านมแล้วเริ่มแสดงสัดมา 3 วันไม่ยอมนิ่งนะคะ ไม่ยอมให้ผสม เราก็เลยมีวิธีการโดยการใช้สเปรย์นะคะ สเปรย์หมูตัวผู้นะ ฉีดครั้งเดียวนะคะ กลิ่นก็จะฟุ้งไปเลยเป็นกลิ่นหมูตัวผู้นะคะ เห็นไหม มันนิ่งมากเลยค่ะ เนี่ยพร้อมผสมแล้ว เนี่ยพร้อมผสมนะคะ หมูพร้อมผสมแล้วนะ จะเป็นแบบนี้ สเปรย์เราซื้อมาจากห้างหุ้นส่วนพรชัยอินเตอร์เทรดราชบุรีนะคะ ขวดละ 550 บาท แพงอยู่นะคะ แต่ว่าใช้คุ้มมากหมายถึงมันใช้ได้นานมากค่ะ เราซื้อมาเป็นปีแล้วนะคะ ยังไม่หมดเลย ฉีดเพียงครั้งเดียวค่ะ กลิ่นก็จะฟุ้งออกมาเลย เนี่ยค่ะ เป็นหน้าตาของขวดสเปรย์บ่อเมดเดอร์ใช้คุ้มอยู่ค่ะ อาจจะแพงสักหน่อยแต่ว่าดีสำหรับฟาร์มไหนที่ไม่มีพ่อพันธุ์ เอาไว้มาล่อให้แม่พันธุ์เป็นสัดนะคะ ควรจะมีติดฟาร์มอยู่ของเราขนาดมีพ่อพันธุ์เราก็ยังใช้เป็นบางครั้งนะคะ อันนี้เราซื้อมาฝึกพ่อพันธุ์นะคะ ฝึกขึ้นหุ่น เราจะใช้ตัวนี้ฉีดนะคะ นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะที่ใช้สำหรับจับสัตว์แม่พันธุ์นะคะ เวลาที่ไม่พร้อมผสมนะสำหรับฟาร์มไหนที่ไม่มีพ่อพันธุ์ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ ลองดูค่ะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องคำภูเงินฟาร์ม Channel on YouTube และคำภูเงินฟาร์มเพจ on Facebook ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ